ก็สวัสดีกันด้วยนะคะ ก็จะมา เล่นรีวิวดาร์คมิว รีวิวดาร์คมิวของเซิร์ฟทางเซิร์ฟไทยกันนะ ก็แต่ลงว่าจะเล่นเซิร์ฟไหน เอาแหลก เอาแหลก ครับดาร์คมิวนางสเกลนางก็เป็นแบบนี้ สกิลตัวที่เราสามารถเดินทาง บินฮะ ก็คือบินด่วน 35% ก็คือบินธรรมดานี่แหละเนาะ สีที่อะไรดีกว่า จริงแล้ว ใส่ให้หมดยัดให้หมด โอ้โห เงินหมดเป็น1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 6 ไม่ไป ก็อยากประหยัดอยู่อ่ะ ประหยัดจี้ เดี๋ยวที่มันบินด่วนว่ะ มันบินด่วนจะใส่อะไรดี หลุมดำหรอหลุมดำกัน ที่กากอะ กากมากโอ้ ก็ประมาณนี้ครับ ดาร์ค ก็ไม่รู้ว่าโหดหรือเปล่าเลย ดูห้องหลีกอะ มีใครเล่นบ้างอยากรู้มีใครเล่นเปล่า ดูก่อน ใครยอมเล่นเนี่ย มันใคร คนโอ้ยแหลก แต่รู้ที่ต้องเล่นทีมอ่ะ กันนี้100%เล่นทีม แต่ยากอยู่ แล้วมือขนมันก็ดำทุกอย่างมันจะดำหมดเลยเหรอ ไม่เข้าใจอ่ะมิวถ้าเทพมันเหมาะกับมิวต้องแบบนี้หัดเทพเพราะมิวเป็นเทพใช่ปะล่ะ เหมาะสำหรับหัดเทพ โอ้ย กับทีมใครก็ไม่รู้ ไม่รู้ข้อมูลทีมของเราจะเป็นไง สนมากกัน ได้แล้วเอามาดิเฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่ที่มันก่อนสิ เฮ้ยมัน ดี๋ยว เดี๋ยว แข่งทีมนะ เดี๋ยว งง เฮ้ย เฮ้ย แปลกอะ รู้สึกมันแหม่งไงก็ไม่รู้อะ ฮะแหม่ง ให้อื่นเป็นป่ะอยากรู้ มันแหม่งไงก็ไม่รู้แข่งทีมไม่กดเลยตั้งแต่ ที่ใหม่ แหม่งไงก็ไม่รู้ เกี่ยวเอาดูก่อน มันแหม่งอะ
ดีต้อนรับค่ะ
เฮ้ย มันดูแหม่งเหมือนเล่น แหม่งไงก็ไม่รู้อะ ช่างเถอะเรื่องนั้น แต่ก็งงดีทำไมมันแหม่ง
สวัสดีค่ะ
เอ๊ะมันแปลกอะใครเล่นเลยอะ แม่งอะ
ยินดีต้อนรับค่ะ
มาเต็มเลยห้องนี้ ก็อยู่ทีมแดงสินะ ก็ไม่รู้ว่ามันแปลกจริงเปล่าเนี่ย ก็ไม่เข้าใจเมื่อไหร่จะได้เล่นสักทีดาร์คมิว มาแล้ว ก็ไม่รู้ว่าดาร์คมิวจะทำให้เรารอดหรือเราแพ้ก็ไม่รู้แฮะดาร์คมิว เล่นดิเอ้ย เริ่มดี รออยู่ ไม่เล่นนะ ไม่เล่นออกอะ ออกดีกว่าไม่เล่น โอ้เมื่อไหร่จะได้เล่นเนี่ย เมื่อไหร่จะได้เล่นเนี่ยน่าจะชาติดึงปะเนี่ย
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เล่นได้น่าจะได้ ก็ไม่รู้ว่า
เริ่มเกม
เล่นได้
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
โอ้โหดาร์คลูซี่ เขาโอ้ย
ได้เล่นเป็นคนที่สาม
แต่พี่จะใส่หมวกมาทำไมก็ไม่รู้นะ พี่โอ้โห อันนี้แค่สุดปะวะ
Double
นี่พี่แกเบิ้ลสอง ก็น่าจะแพ้สูงแล้วแหละตานี้ไม่ต้องพูดหรอก
ว้าว ชนะแล้ว
สู้ยากคนอินโดนี่ว่ะ อาบิงเนี่ย
ว้าวชนะ
ไม่มีใครชื่อว่าอาบิงหรอกคนไทยเดี๋ยวขอดูหน่อย อันนี้อินโดมันตับไปว่าอะไรก็ไม่รู้ มิสเตอร์มีเอ็ม จักรพัฒน์ อันนี้ไทยนะจักรพัฒน์ <laughs> ถ้าจักรพัฒน์ก็ต้องไทยอ่ะไม่มีใครอีกแล้ว โอ้ตัวใหม่ด้วยอ่ะ
Double 12
นี่ไทยอ่ะภาษาไทยอันนี้ก็ อินโดแฮะ เจ้าคนอินโดแฮะโอ้ ดาร์คลูซี่ ก็ไม่เข้าใจโหดตรงไหนเราสเกลมาจากญี่ปุ่นด้วยอะ
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
โอ้โหเล่นนี้เลยอะ อะไรนะอะ
10
โอ้เบิ้ล10นี้เลยเหรอ <laughs> มิว เขาเรียกว่ามิวพาเพลิน
ที่จะสร้าง
วันนี้มิวพาเพลินหน่อยดิ เฮ้ยหมวก
Double
แหม ออก เฮ้ยโอ้โหออกด้วยเฟี้ยวมากว้า โห
สร้างแลนด์มาร์ค
แท็กซี่ออกอีก7เลย7 9ได้หมด
5
นี่ออก5มันไม่ใช่เรื่องเลยเนี่ย
เลือกพื้นที่ที่จะสร้าง สร้างแลนด์มาร์ค
มิวก็ใช้ได้จริงเนาะ ยังไม่รู้ว่า skill บินมันจะเพี้ยนเปล่าวะ แต่ที่มีโอกาสสูงสุดในการเพี้ยนก็คือ skill มิวอะ มันเพี้ยนสูงมากอะ มิวอะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ดาร์คลูซี่ ลืมดูออฟเลย ความสามารถพิเศษ เบน เจมเกี่ยวคำว่าเบนซ่าซื้อต่อเลยเหรอ คือถ้าหากเขาใช้คำว่าเขาไม่น่าจะมาหรอก จะซื้อด้วยเหรอ โอ้บินด้วย
ได้ยึดพื้นที่แล้ว
บินอีกว่าเทพว่ะ
สร้างแลนด์มาร์ค
เขาจะต้อง
2
ใช้วิธีอัตลักษณ์แล้วต้องสั่งเซ็งลงปัจจากาอิซี่เซล ต้องสั่งเซ็งลงแล้ว ทำไมอ่ะ ซื้อ โดนตัดแฮะ
ได้ยึดพื้นที่แล้ว
ได้ยึดพื้นที่แล้ว
สร้างแลนด์มาร์ค
นี่เขาบอกแผนที่นี้น่าจะเหมาะสำหรับ
10
อะไรดีวะ แผนที่ที่มันไฮเทคก็จะซอมบี้อ่ะ
ตาฉันแล้ว
มันคล้ายซอมบี้อ่ะ ต้องออกนั้นต้องแบบแผนที่ซอมบี้เท่านั้น
8
สร้าง
เลือกพื้นที่ที่จะ
สมมติเราจะสร้างนะ ไม่น่าจะไปเอาคู่หรอกเพราะไม่อยากกวนคนอินโดอ่ะ ขอไม่น่ากัน เพราะถ้าไทยคำว่าอานี่มันมีโอกาสเป็นอินโดเพราะอาบังขายถูกอาบัง เฮ้ย โอ้ กันเกาะอีก ตัดอะไรอ่ะไปสองเหรอ อะไรเนี่ยบาร์ มิส จักรพรรดิ เอาบิงมันตับไม่รู้คืออะไรนั่นก็มีความสำคัญ
ว้าวชนะแล้ว ว้าวชนะแล้ว
น่าเบื่อ เออ จะได้เป็นอิสระเมื่อไหร่เนี่ย3 3 5 6 3 5 7แล้วกัน ดาร์คลูซี่ อันนี้เป็นสเกลญี่ปุ่นด้วยแฮะโอ้ ครัวสกิลทีมเอามันอ๋อเขามีบินด่วนไม่ใช่คน โอ้เอาไอ้นี่เนี่ยเลยอะ เอาอะไรก็เรียบเลือกสิ จะจบแล้วเนี่ย ขอใช้คำว่า800%เลยนี่มัน นี่เราเล่นเซิร์ฟเดียวกันปะวะ เราใครเล่นแปนกับเรานี่เพื่อนจะแพ้ถ้าใครมีแปนเนี่ยเพื่อนจะประหยัดจะนำเพื่อนแพ้แต่เขาตัดก็ยังดีเขาตัดอะ ดีนะตัด ไม่บิน ไม่บินเลยว่ะ
สร้างแลนด์มาร์ค
เท่ๆหน่อยเด้ ไม่บิน
12
ไม่ใช่ว่าเขาจะบินเองนะแต่มิวมัน บินดิเปล่าก็ไม่รู้เอ๊ะเดี๋ยวก่อนอ๋อเราทำเป็น skill เพิ่มเงินนี่หว่า เราใช้ได้ใช้ได้12ไป เออแล้วเราจะทอย12ทำไมอะ
12
มีขาดมีดุดนางฟ้าเปล่าโอเค เอาไม่ skill มิวออก โอ้โหออกอีกแล้วจึก สร้างแลนด์มาร์คโข่งเปล่า
แลนด์มาร์ค
โข่งไม่ออกน่าเสียดายจุง ถ้าน่าจะ3เนี่ยไม่ก็4อ่ะ อ๋อนี่เบิ้ล8มีออฟออกเปล่าไม่มีนั่นคนเนี้ย ลืมออฟตลอดเลยไม่รู้เป็นไร โอ้จะจบได้ปะเนี่ย แต่ดูสเกลลูซี่ตาแดงอะ ส่วนดาร์คมิวก็เป็นตาม ดาร์คมิว ดาร์คมิว โหแล้วมันหลับตา โหแบบทำไมมันแค่มัน ไม่เข้าใจว่าจะปิดแค่นี้โอ้ขายเมืองเหรอกู้ปะเนี่ย ถ้ากู้ปะกู้ แต่ skill ไม่ออกเลยเหรอ โอ้ซื้ออีก รวยจัง
พื้นที่
หยุดไปเลย พี่แกจะรวยไปถึงไหนเนี่ย4เหรอ
Double 8
กำ บิน
ไม่นะ
<laughs> บิน 100% โอ้โหออกอีกแล้ว นี่แล้วกัน
ใช้การป้องกันนะไม่นะ
มันบินน่าจะบินรัวๆ
สร้างแลนด์มาร์ค
เฮ้ยได้เฉย
4
โอ้ยทอยผิด บิน
ใช้การป้องกันไหมไม่นะ
โอ้โห ไม่ดีไม่ดีไม่บิน โอ้ยทอยผิดได้ไงเนี่ย กำแล้วทอยผิด
ได้พรจากพระเจ้า
ได้พรจากพระเจ้า
9
ตัดปะเนี่ยอ้าวโอ้โห เมืองเขาปะเนี่ยในคู่โอ้โหมีเมืองเขาในคู่ด้วยอะ หนักแล้วตานี่ไปแล้วคนหนึ่ง
7
ไปไหนเนี่ย ไม่มีนักพจน์หรอ จะเอาเป็นเราเป็นหนูทดลองปะวะ กำแล้ว เวรแล้วทำไงดี กลัวสร้างอะไรโอเค
สร้างแลนด์มาร์ค 11
11ไปไหนวะ บินเปล่าบินด้วย โอ้ยไม่ออก <laughs> ร้องไห้หนักมากไม่ออก โอ้ไม่ออกเลยวันเนี้ย ไม่ดีไม่ดี เบิ้ลอีก
4
ดีเบิ้ลเข้าไปเยอะๆ <laughs> โอ้ลมละลาย โอ้ไม่เนี่ย จะชนะแล้วเนี่ย ต้องตัดนะ โอ้โห
6 เสี่ยงดวง
โอ้โหแพ้ โอ้ skill ทีมมันเหมาะปะวะ ถ้าเป็นทีมมันจะเล่นถ้าเป็นทีมเหมือนมิวมันจะเล่นยาวว่ะ อ้าวทำไมอ่ะ หา งง ทำอะไรเนี่ยอ๋อ
12
มีบินมีของ มีของเขา46ได้ ก็จะง่ายอยู่46อะได้ปะ
8
มีของอีก
เลือกพื้นที่เป้าหมาย
ไม่รู้อะ ลุ้นบินเอาอะ
ใช้การป้องกันนะใช้การป้องกันไม่นะ
โง่ว่ะ จัง สักอย่าง โอ้โหอ๋อ อุ้ยเขาจะเน้นล้มละลายมากกว่าเปล่าวะ ถ้าเป็นเราเลือกจบง่ายๆไปเลยนะ
เจ๋งอะ
โอ้โหบิน ด่วนปะเนี่ยโอ้โห เอ้ยอ๋อมีตัว ใช้ทำไมวะ
เฮ้ยเกือบชนะแล้วเชียว มาเลยมาเลย
เกือบชนะ โอ้ การ์ดนี้มันไม่เหมาะอะพอใช้คำว่าก็ไม่เข้าใจว่า GM จะเอา skill ทีมมาทำไมอะ ฮะ เล่นไปก็เท่านั้นปะเนี่ย การนี้มันขอใช้คำว่าการนี้มันไม่เหมาะสำหรับ skill team จริงๆนะ มันน่าแบบมันเป็นจีฮีโร่อะ จีฮีโร่เถื่อนเหรอ ที่การ์ดบ้าอะไรก็ไม่รู้ ที่การ์ดจีฮีโร่เถื่อน เงาดัก เงาเทพมิวแฮะ เอามาทำไมไม่อยากได้ เจาะรูสามใบเลย ถ้าเราเล่นเดี่ยวนะจะเล่นเดี่ยวดีกว่านะ เพื่อประหยัดทองประหยัดเงินเพื่อและประหยัดกับความเสียหายเล็กๆน้อยๆต้องไปเล่นแบบนี้อ่ะเล่นแบบใหม่แล้วกัน แมปถ้ำน้ำแข็งที่หนาวเหน็บ ดังน้ำแข็ง ดังน้ำแข็ง นี่คืออะไรเนี่ย
สวัสดีค่ะ
สักประมาณแค่นี้พอ โอเค
เริ่มเกม
เริ่มเกม
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ยุนอาฮะ
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
โอ้โห โอ้โหลูกแก้วอย่างบางมนเอ็ดปวกเขียนแล้วก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเขียน
Double 8
เฮ้ย โอ้โหมีด้วยเหรอ โอ้มีเลขาสาวยุนอาด้วยเก่งว่ะ มันหาไม่ได้แล้วนะเลขาสาวยุนอา หาไม่ได้แล้วอ่ะเขาหาได้ไงเนี่ย หาได้ไงอ่ะ หาได้แต่ทุกปุกนี่
ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค Double 12
อะไรอ่ะ เอาการ์ดมาจากไหนอ่ะ
9
อืม อืม
ตาฉันแล้ว
ทอยสอง
4
ทอยสองออกสี่ทอยสี่ออกแปด ทอยเจ็ดออกเก้าทอยสองออกห้าทอยสามออกห้าบางทีทอยสองก็ออกสี่ เบื่อว่ะ ขอเล่นสามประมาณน่าจะเล่นประมาณ3รอบนะ ก็ดู GM มันเล่น ก็ไม่มั่นใจว่าเกมนี้เราจะคลิปนี้เราจะเล่นกี่นาที
8
กลัวเวลามันเกินอ่ะ
ตาฉันแล้ว 7
เพราะนั่นด้วย บิน ไม่บิน
ไม่นะ
ไม่นะ
พื้นที่
ดาร์คมิว ดูสเกลมันดิ มิวปีก ที่คุ้มไม่คุ้มค่าเปล่า ปีกที่คุ้มค่าหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> ปีกป้าอะไรวะเนี่ย
ตาฉันแล้ว
ก็อยากได้ไป9อยู่อ่ะ บิน ได้แต่บล็อกพิเศษว่ะ เท่าไหร่อ่ะ 2M
ตาฉันแล้ว เป้าหมาย ใช้การป้องกันนะ ใช้การป้อง นะ ยึดพื้นที่ สร้างแลนด์มาร์ค
บินต่อแล้วกัน
9
ไม่ได้ โหมิวมันหันผมงี้เลยเหรอ อ๋อผมมิวยาวเนาะ ปีกก็ดำดำ
11ตาฉันแล้ว
โอ้ยมีอยู่เหรอ มีด้วยแฮะ อุ้ย ผิด
Double 8
กำแล้ว บิน เชือดเฮือ
ไม่แล้ว
เชือดคอไก่อะ
Double 12
จนมากตอนนี้
ตาฉันแล้ว
ไม่รู้มั่ว
10
เฮือขายไหมเนี่ย ไม่ขายไม่เคยขายขาย ขาย
ไม่นะ
โหต้องขาย ชีวิตช่างรันทด ขายเมือง ปิ้งปิ้งปิ้ง ขาย
เสี่ยงดวง
กลับไปยังจุดสตาร์ท จุดสตาร์ท ได้ข่าวสาวยุนอา
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
ให้กูออก10จัง
4
แล้วไปก็ออก10
9เสี่ยงดวงตาฉันแล้ว
ยืนพื้นที่
6
โอ้โห TM เชือด
ดวงไม่ดีเลยวันนี้
เฮือ แพ้ไก่ <laughs> แพ้เห็น
นานแล้วเชียว
เฮือแพ้ไก่ได้ไงวะ พลอย แพ้ไก่อีก ดี ดี ขอบคุณ GM มากเลย ที่โดนบันดาลให้แพ้ไก่ ขอบคุณเนาะขอบคุณ GM แล้วก็อย่าลืมบันดาลให้เป็นอีกนะแพ้ไก่ทุกทีเลยก็ได้นะ GM ประชดนะเนี่ย เกมบ้าอะไรวะแพ็ค เฮ้ยปิดเฮ้ยปิดได้ไงวะ อยากปิดบ้างเอ้ยไม่เอาถ้าปิดก็ไม่ดี ไม่ใช่ส่ง cover หา ก็จะได้ไม่ได้ cover ฟรีใครไม่เอาอ่ะ พอเลิกสุ่ม อ่ะก็ขอลาไปก่อนกันนะครับ ขอลาแค่นี้แล้วกันเนาะลืมบอกไปบัฟพิเศษก็คือแบบ ที่ธงผู้นำอะไรสักอย่างหนึ่งอะเมื่อเราอยู่ตรงจุดเที่ยวรอบโลก แล้วเราไปตกอะไรก็ได้เนี่ย สร้างแลนด์มาร์คเลยอ่ะใครๆก็เห็นแล้วนะครับ โอเคครับ บ๊ายบาย สวัสดีนะ